ใหญ่
เสียงมันดังใช่ไหม
เสียงมันดัง โอเคนะ
โอเคนะไปนะคะอ่ะเขาว่า
ไปค่ะ
อ่ะวาวาพูดถึงงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะวันนี้มาร่วมงาน
ลงแข่งแน่นอน
ค่ะ ลงแข่งแน่นอนค่ะ
โอ
ก็ปี้แรกตอนเขาแข่งเอ่อเปิดแข่งครั้งแรกก็ได้ไปร่วมงาน แล้วก็ยังไม่พร้อมที่สุด คิดว่าปีนี้น่าจะพร้อมกว่าเดิม
พละกำลังใช้เยอะมากเหมือนกันนะคะ
คิดว่าน่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราจะไม่ยอมแก่ค่ะ
ไม่ยอมแก่
ไม่ยอมแก่
จริงๆแล้วการออกกำลังกายในในรูปแบบนี้ค่ะมันมันช่วยยังไงบ้างกับร่างกายของเรา
จริงๆก็ช่วยทุกอย่างนะคะ เพราะว่าคือทุกวันนี้หลาย ๆ คนก็ให้ความสนใจกับสุขภาพ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเราจะกินอะไรอร่อยได้ หรือทำงานอย่างมีประสิทธิภาพหรือประสบความสำเร็จอะถ้าเราไม่มีสุขภาพที่ดีอะมันก็ไม่มีประโยชน์ กินอะไรก็ไม่อร่อยเที่ยวไหนก็ไม่สนุก เพราะฉะนั้นก็การออกกำลังกายก็เป็นพื้นฐานของทุกอย่างในชีวิต
อืม
อืมจริงๆเรากังวลกับด่านไหนมากที่สุดถ้าต้องไปถ้าได้แข่งแล้วอะ
พูอัพค่ะเพราะว่าผู้หญิงอ่ะส่วนมากจะไม่มีแรงที่จะดึงตัวน้ำหนักของตัวเองขึ้นได้
อ่า
ขนาดนั้นเป็นฐานเดียวที่ตอนว่าลงแข่งปีแรกอะค่ะ ไม่สามารถทำได้ ก็คิดว่าปีนี้อยากจะได้สักครั้งหนึ่ง
เออเราจะต้องแบบว่า
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวยังไง
ก่อนที่จะต้องไปลง
ก็คิด คิดว่าคงต้องเข้ายิมเยอะขึ้น แล้วก็อยากลองท้าทายตัวเองดูว่าถ้าเราอยากได้มันจริงๆ เราจะทำได้ไหม
จริงๆนอกจากพละกำลังและใจมันต้องสู้แค่ไหนอะเพราะเราด้วยความเป็นผู้หญิงตัวเล็กดูแบบอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็มันอยู่เพราะว่าอยู่ที่การฝึกฝนเพราะว่าร่างกายของทุกคนคิดว่ามีศักยภาพเท่ากันค่ะแล้วก็ถ้าฝึกฝนก็คิดว่าทุกคนทำได้รวมถึงตัวเองด้วย
ฝากเลยแล้วกันครับเชิญ
อ่ะเชิญชวน
ตอนนี้ค่ะเชิญ
ชวนค่ะ
ให้ค่ะ
ชวนเลยครับ
ค่ะก็ฝากเอ่อรายการแข่งขันนะคะ Combine ของ Under Armour นะคะ ก็สามารถเข้าแข่งขันได้ไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬา หรือว่าเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่รักการออกกำลังกายนะคะ ท้าทายตัวเองแล้วก็มาร่วมแข่งขันรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ครับขออนุญาต
อ่า
อัปเดต
อัปเดตเรื่องงานแต่ง
อัปเดตหน่อยค่ะงานแต่ง
ข่าวดีหน่อย
ยังไงแล้วครับ
ค่ะก็เออ ก็คิดว่าน่าจะเร็วเร็วๆนี้ค่ะ
จะแต่งที่ไทยหรือว่าจะไปต่างประเทศ
ถ้าแต่งก็คงอาจจะแต่งที่ไทย
ที่พังงา
คิดว่าแต่งที่พังงา
ตอนนี้เตรียมถึงขั้นตอนไหนแล้วครับคุณวาครับ
เออ
ก็จริงๆคงจะจดทะเบียนภายในปีนี้ค่ะ แล้วก็งานอาจจะแบบปีหน้า
อ๋อ อ๋อ
จริงๆในขั้นตอนความตื่นเต้นมันยังมีอยู่ไหมเพราะด้วยความที่มันวางแผนกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
จริงๆ ถ้าเป็นเรื่องคู่อาจจะแบบไม่ได้ตื่นเต้นมาก แต่ว่าเราหาความตื่นเต้นให้ตัวเองตลอดในในแง่อื่นๆในชีวิตเลย
อาทิเช่น
อาทิเช่น คือ ทำธุรกิจใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตอนนี้ว่าอยู่ที่เขาหลักก็มีคาเฟ่ มีที่พัก มีคลินิกเสริมความงาม แล้วก็กำลังจะทำยิมด้วยค่ะ ก็กลายเป็นว่าละเราก็จะมีอะไรให้ทำตลอดเวลา แล้วก็ challenge ในรูปแบบที่เราไม่เคยทำอะไร
เออมันจะมีจะมีเวลาในการเตรียมงานเหรอครับเพราะว่าแบบเรามีกิจกรรมหลายอย่างทำเลย
จริงๆมัน
ธุรกิจไม่เยอะมากเลย
เออ
แต่ว่า งานยุคนี้อาจจะแบบไม่ได้จัดใหญ่เหมือนแบบหลายๆคน
ก็คือเน้นแบบอุ่นๆริมทะเลอย่างนี้
คิดคิดว่านะ
มันมันเคยถูกเลื่อนมาเพราะงานบ้างไหมอะคะหรือว่ามันก็อยู่ตามตามที่วางไว้ตลอด
มันไม่เคยไม่เคยถูกเลื่อนเพราะงานแต่ถูกเลื่อนเพราะหมอดู
อ๋อกำลังจะถามเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
ว่าเราเชื่อเรื่องนี้หรือเปล่า
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ดูเหมือนเราไม่
แต่ดูหน้าเราหน้าเราไม่น่าจะแวะเข้าสำนักเลยนะ
ใช่แต่เราเราดันแวะตั้งแต่แบบ
แรก
ตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วก็คือเขาก็ทักถูกมาตลอดจนเรารู้สึกว่าแบบถ้าถ้าถ้าเราเชื่อแล้วเราสบายใจก็ไปต่อดีกว่าอะไร
แรกแรกเลยเงี้ยเหรอ เออ
อ่ะขออนุญาตอย่างหนึ่งตอนนี้เขาทักว่ายังไงทำไม
อ่าฮะ
เขาบอกว่าหลังจากเอ่อสามสิบสามก็
มันถึงต้องเลื่อน
อ่าฮะ
คือเนี่ยหลังจากวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้
อ่า
ก็จะดีแล้วแล้วก็จะไม่มีอุปสรรคอีกแล้วในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ผ่านมาเจอมาหนักหน่วงแล้วเราก็จะสบายขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเค เออ
อ่ะอย่างอย่างพอ
แสดงว่ามรสุมใช่ไหมครับที่ผ่านมามรสุมเรื่องความรักหรือว่าหรือหรือว่า
มรสุม มรสุมในหลายๆด้านนะคะแต่มันก็ทำให้เราเรียนรู้ชีวิต
อ่ะอย่างพอหมอดูก็ทักมางี้แล้วแฟนเราเขาอิน
เอา
เขาไม่เชื่อ
ไปกับเรา
เออ
ก็ใช่ไงเขาเขาเข้าใจไหมหรือว่ายังไง
เขาไม่เข้าใจนะเขาไม่เข้าใจเพราะว่าคนไทยเนาะกับฝรั่ง
เออ
อ่า
ก็ความเชื่อก็คือแบบไม่เหมือนกันเลยแต่สุดท้ายแล้วมันก็บางอย่างก็วิทยาศาสตร์บางเราก็ไปทางเขาแต่บางอย่างที่ทำให้เราสบายใจเขาก็ต้องก็ต้อง
มาทางเรา
ซึ่งก็มาทางเราเยอะมากกว่าทางเขา
ก็ต้อง นิดนึงใช่
ไม่งั้นพี่ถามมาตอนที่หมอดูทักมาเราให้เหตุผลเขาว่ายังไงเพราะมันค่อนข้างที่เป็นเรื่องที่ sensitive และซีเรียส
อืมเราก็จริงๆเราก็บอกเขาก็ทะเลาะกันเยอะหลายรอบเหมือนกันว่าแบบเขาก็แบบไม่เข้าใจว่าแบบทำไมถึงต้อง
ต้องขนาดนี้ใช่ไหมเออ
ต้องขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่
เฮ้ย ก็
มันมีวิธียังไงบ้างเพราะด้วยความที่เขาเป็นฝรั่งเขาจะ
เออ
get ไหมว่าเอ้ยมันเป็นเพราะว่าดวงที่ผ่านมามันไม่ดีหรือเราอธิบายทางวิทยาศาสตร์ยังไง
ก็ไม่ก็ก็อธิบายตามที่เราแบบตามที่เราเชื่อเนาะตามความเชื่อเราแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่เชื่อเราก็เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ต้องเลือกอะอะว่าจะจะเชื่อเราจะไปต่อกับเราหรือว่าจะยังไง
หรือ คือเราเอาเอาเรื่องของดวงมาพูดเลยว่า
แสดง เอาหมอดูเป็นเป็นที่ตั้งเลยใช่ไหม
คุณจะไปต่อกับเราไหมหรือว่าอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เพราะว่ามันแบบเป็นเรื่องเล็กน้อยอะเพราะว่าเราจะแต่งวันนี้หรือจะแต่งอีกห้าปีอะมันก็ไม่สำคัญเพราะทุกวันนี้แต่งได้ก็หย่าได้
อ่า
อืมรักได้ก็เลิกได้คือมันไม่ได้สำคัญว่า status เราจะเป็นแบบสามีภรรยาหรือเป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเรายังอยู่ด้วยกันไปจนถึง
อืม
วันนั้นมันสำคัญกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเขาก็มีความกังวลว่าพอเลื่อนแต่งปุ๊บเขารู้สึกว่าเอ้ยเราหรือว่ายังรักกันไม่มากพอหรืออย่างนี้ป่ะมันมีอย่างนั้นมะ
เราไม่มั่นใจเขาหรือเปล่า
เขาอืมเขาก็อาจจะคิดประมาณนึงด้วยค่ะแล้วพออาจจะด้วยคบกันมานานด้วยก็อาจจะแบบเอ้ยทำไมถึงยังอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่ะ
เขากลัว
เราก็ชัดเจนว่าเราเชื่อหมอดู
อ่ะ อ่ะไม่ใช่ part ของวาวาทำให้เขามั่นใจว่ายังไงว่าเราก็ยังแต่งเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ขอขยับไปนิดนึงเรายังรักเขาเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
เออเราก็เนี่ยเราก็บอกเขาว่าเอ้ยที่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือเรายังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันถ้ามันยังเป็นความสุขของเขาอยู่เราก็ไปต่อเฮ้ย
อืม
คือเรา
ถ้ามันไม่ใช่มันก็
จริงๆเราก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันด้วยเนาะ
ใช่ใช่
มันก็ทำให้เขาสบายใจขึ้นด้วยไหม
ก็ทำให้ จริงๆไม่น่าจะเกี่ยวนะเพราะว่าแบบเฮ้ย คนเราต่อให้อยู่ด้วยกันหรือไม่อยู่ด้วยกันคบกันในสถานะไหนถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อยู่ดีอะไรเงี้ย
แล้วแล้ว
ด้วยความที่ความรักมันไม่ได้มีเราแค่สองคนงานแต่งงานมันจะมีครอบครัวเขาครอบครัวเรา
ตอนนี้มันยังใช่อยู่
มันต้องอธิบายยังไงให้มันดูแบบว่าเข้าใจกันทุกภาคส่วน
ตอนตอนนี้คือเราต่างคนต่างโตแล้วด้วยแล้วก็ครอบครัวเขาก็คือเราดูแลตัวเองได้ดูแลกันได้เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ยังก่อนหน้าที่หมอดูเขาจะเคาะฤกษ์มาอย่างเงี้ยเขาเคยมีเร่งไหมว่า
เร่งเร่งค่ะเร่งขอแล้วขออีก
อืม
ขอแล้วขออีก
อ่า
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าคนเราไม่พร้อมก็คือมันยังก็
<laughs>
แล้วแล้วแล้วเวลาไปดูนี่เราเอาเขาไปด้วยไหมคะ
ยังไม่พร้อม ไม่ไม่
เราเป็นคนมาสื่อสารกับเขาอีกทีนึง
ใช่
เออ
เดี๋ยวสารพังเดี๋ยว
เจ้าของสารเขา
อ่ะแล้วแล้วเลิกเลิกที่จะจดเป็นช่วงเดือนไหนครับวาวาบอก
เดี๋ยว
เออถ้าถ้าจดนี่น่าจะเป็นกันกันยา
ได้ไหม กันยา
อืม
วันเวลาพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ก็ปลายปี
วันเวลาพร้อมค่ะตามเลิก <laughs>
ทุกอย่างทุกอย่างต้องต้องต้องเป็นพิธีหรือว่าต้องมีอะไรไหมคะหรือว่าไปจดกันที่นู่น
เอ่อถ้าจดก็มีมีแค่แบบเวลาและวันที่แบบ ที่จะส่งเสริมดวง
อ๋อ
แค่เราสองคนหรือว่ามี
ให้เราสวมคนสองคนฟัง
อ๋อ ไม่ค่อยเชื่อเลย
แล้ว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 ก่อนที่จะไปสู่งานแต่งจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนไหมคะ
ก็ก็เนี่ยค่ะน่าจะจดทะเบียนก็อาจจะ
ไม่มีแบบทานข้าวกับผู้ชายแบบอะไรแบบ
มีมีเออ
ไม่ไม่น่าจะมี
อะไรอย่างชีวิตที่เคยวางไว้ว่าจะไปอยู่ที่นู่นหรือว่าไม่ไปแล้วก็คือจะ
ธุรกิจมันเยอะแล้ว
ปักฐานที่พังงาเลยสร้างเป็นอาณาจักร
เพราะอาจจะอาจจะไป หกเดือนกับหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแฟนว่าเขาชอบอากาศร้อนเราคนไทยก็ชอบอากาศหนาวเนาะก็แบบอ่ะครึ่งครึ่ง
หนาว
อย่างอืมอย่างแผนเรื่องการมี
หยวนหยวน
<laughs>
ทายาทล่ะคะ เราคุยกันยังไงบ้างคะกับทางเขา
ก็ก็อยากมีเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ต้องดูเวลาที่เราแบบอย่างตอนนี้ธุรกิจมันกำลังแบบขาขึ้นเราก็อยากเหมือนเอ่อ catch this wave ให้มันไปได้ดีก่อน
อ่ะอยากถามถามธุรกิจนิดหนึ่งกันละกันค่ะตอนนี้คือเป็นอาณาจักรของวาวาไปเลยไหมคะที่ที่ที่
พังงา
เออพังงา
ก็ ก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะใน ในภายในสองปีที่ว่าย้ายไปก็คิดว่า ธุรกิจเติบโตค่อนข้างดีอย่างตอนแรกมีคาเฟ่อย่างเดียวพอมาปีที่สองก็มีเป็นที่พักด้วยแล้วก็มีคลินิกเสริมความงามด้วยแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นยิมเป็นฟิตเนสเลย
ทำให้
เป็นอยู่พื้นที่เดียวกันทั้งหมดเป็น community เลยเหรอคะ
อยู่ในอยู่ใน area เดียวกันค่ะใกล้ๆกันขับรถแบบห่างกันไม่ถึงสิบนาที
อ๋อ
คือตอนนี้กลายเป็นนักธุรกิจแบบแทบจะเต็มตัวเลยถูกไหม
ธุรกิจเป็นอาชีพหลักแล้วก็เป็นรายได้หลัก
อ๋อแล้วนักแสดงล่ะคะ
นักแสดงก็จริงๆก็ยังรักอาชีพนักแสดงอยู่แต่ตอนนี้แบบเออด้วยความที่แบบ เราเป็น เอส เอ็ม อี small business เราก็จะเป็นทั้ง เอ่อ marketing พี อาร์ เป็น ซี อี โอ เป็นทุกอย่างในในธุรกิจเรามันก็เลยใช้เวลาเยอะค่ะ ก็เลยยังไม่ค่อยมีเวลามารับงาน แต่คิดว่าผ่านปลายปีนี้ไปน่าจะดีขึ้นค่ะ แล้วน่าจะได้แบบมารับงานแสดงบ้าง
แต่ แต่เราก็ยังไม่ได้เฟดใช่ไหมครับว่าจะต้องถอยไปทำธุรกิจเลยอย่างเงี้ย
เออมันหรือมันมันเคยคิดไหมว่าแบบว่าวันหนึ่งหรือว่าเราจะ fade ออกจากวงการไปแล้วก็มาทำธุรกิจ
อืม
คิด
นี่
คิดว่าอยากจะทำอะไรเองมากกว่า เช่นทำ production เองอยาก
เป็นเบื้องหลังเหรอ
ด้วยความที่ยุคนี้เนาะมันไม่ไม่ใช่มีแค่เราแล้วมันมี
เออ
Chat จี พี ที เราสามารถเขียนบท เราสามารถทำพล็อตอะไรได้เองด้วย แล้วก็ อุปกรณ์สมัยนี้การถ่ายทำมันก็ไม่ได้ยากเหมือนสมัยก่อนเลยคิดว่าเอ้ยถ้าเรามีไอเดียมีคอนเทนต์ดีๆ ก็อยากจะทำ production เองด้วย
ตอนนี้กายมองว่าทุกอย่างคือธุรกิจของธุรกิจไปแล้วไหมครับเพราะแบบ
เออมองดูเป็นทุกอย่างเป็นธุรกิจไปแล้ว
กลายเป็นหัวธุรกิจเออ
ใช่ใช่
ลุยงานเบื้องหลังทำธุรกิจที่บ้านอย่างเงี้ย
อืมเพราะว่าอาจจะเป็นยุคทองของ เอส เอ็ม อี ว่าว่าเพราะว่า
อืม
เรามีแอปพลิเคชัน เรามีเทคโนโลยีอะไรมากมาย คือทุกคนสามารถทำคอนเทนต์สร้างตัวตน แล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่อยากทำแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่แบบเฮ้ยถ้าคุณอยากเป็นนักแสดงคุณต้องทำตาม step casting เข้าช่องนู่นนี่นั่น เดี๋ยวนี้ก็คืออ่ะอยากเป็นนักแสดง
อืม
ทำละครใน TikTok เลยอะไรอย่างเงี้ยคือ
อย่างทางเขาถนัดไหมคะในในด้านของเบื้องหลังต่างๆเงี้ยครับแฟนเรา
เขา เอ่อแฟนว่าเขาทำเป็น เอ่อ วี อาร์ ค่ะ คือทำซอฟต์แวร์ใน
อ๋อ
virtual reality ก็คือมีความสอดคล้องกันเล็กน้อยแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นทางบันเทิงค่ะ
อืมอืมอืม
ธุรธุรกิจสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะเห็นเราก็ใส่ใจเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเอ่อธุรกิจวานะคะ คาเฟ่วาคาร่าเนี่ยจะอยู่ติด ทะเลเลย แล้วก็เป็น sea view ซึ่งมันสวยมากๆ แต่ว่าสิ่งที่พอเราไปทำมาสองปีเราจะรู้ว่าเฮ้ยพอช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยขยะมันพัดเข้ามาเยอะมาก แล้วก็การจัดการในต่างจังหวัดบางทีอาจจะไม่ได้ทั่วถึง แต่ สิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่มันสวยงามเราอยากจะไหนๆเราไป เราไปทำธุรกิจเราประสบความสำเร็จอยากจากสถานที่นั้นเราก็อยากดูแลสถานที่ที่เราไปทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าจากที่ไปทำคาเฟ่ปกติตอนนี้ก็เป็น eco cafe คือทุกอย่างสามารถรีไซเคิลได้เอ่ออุปกรณ์ภาชนะ reuse ทั้งหมด คือแก้วก็เป็นเป็น เป็นแก้วที่สามารถเอามาใช้ต่อได้ หรือว่าถ้าเป็น take away ก็คือย่อยสลายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดูแลในส่วนที่เราทำได้ แล้วก็ไปดูแลในส่วนอื่น เช่นแบบจะมีการเก็บขยะทุกวัน เพื่อที่จะทำให้ทะเลเราแบบสะอาดมากขึ้น
อย่างนี้เรียกได้ว่าเป็นผู้บริหารท่านหนึ่งแล้วเนาะ
ก็เป็นทุกอย่างค่ะ <laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะ
เป็น <laughs> โอเคเนาะขอบคุณวาค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ